เรียนเทคนิคการแพทย์ทำอาชีพอะไรได้บ้าง สำหรับน้องๆที่สนใจในคณะสายวิทย์สุขภาพ แต่ไม่ชื่นชอบการพบปะผู้คนหรือพูดคุยกับผู้คนไม่เก่ง อาจารย์บัวขอแนะนำคณะนี้เลยค่ะ คณะเทคนิคการแพทย์ ซึ่งหากน้องๆเรียนจบก็สามารถประกอบอาชีพได้ตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง นักเทคนิคการแพทย์ ที่ทำหน้าที่ตรวจตัวอย่างต่างๆของคนไข้ เช่นเลือด สารคัดหลั่งต่างๆ สอง นักวิจัยทำหน้าที่ในการวิจัย การค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ หรือการค้นหาทฤษฎีใหม่ๆ ที่นำมาใช้ในวงการเทคนิคการแพทย์ หรือการรักษาโรค สาม นักรังสีเทคนิค โดยทำหน้าที่ร่วมกับแพทย์ในการวินิจฉัยด้านรังสีวิทยา และการป้องกันอันตรายจากรังสี โดยการใช้เครื่องถ่ายเอ็กซเรย์ถ่ายภาพส่วนต่างๆ สี่ นักทัศนมาตร เป็นอาชีพที่ตรวจระบบการมองเห็น โดยวิธีการใช้อุปกรณ์ทางทัศนมาตรศาสตร์ เช่น กล้องโทรทัศน์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการตรวจวัดสายตา ห้า เซลล์ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยทำการจัดหา ซื้อขาย อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด หก เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์สุขภาพและความงาม ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพและความงามโดยเฉพาะ เช่น เครื่องสำอาง หรือการทำงานในคลินิกเสริมความงามต่างๆ เจ็ด เจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์สุขภาพ ทำงานเกี่ยวกับการใช้วิทยาศาสตร์สุขภาพทั่วไป แปด อาจารย์ อาชีพที่สามารถต่อยอดไปในระดับการเรียนการสอนได้ เช่น สอนพิเศษตามสถาบันต่างๆ เห็นไหมคะ ว่าเรียนเทคนิคการแพทย์แล้วยังสามารถทำงานได้อย่างหลากหลายมาก อีกทั้งยังเป็นสาขาที่มีความต้องการทางตลาดสูงอีกด้วย เรียนจบแล้วไม่มีตกงานแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ